ความนี้พ่อพ่อจะแก้ออกมาได้ไหมครับว่าเขียนว่าปือ
ยาบัตร อืม ถ้าวันนี้อดีตคนแก่บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งตะหนึ่งนั้นมันเป็นภาษาภาษายาวี
อ่า
ตะหนึ่งนั้นมันเป็นภาษาภาษาไทย
อ่า
คือว่าถ้าว่าอ่านได้นะคือว่า เอ่อมูฮัมหมัดชาคุณตามูฮัมหมัดชากับ ชาวตากแต่ว่าแต่ว่ามันมันไม่ค่อยชัดเลยครับหลักฐานมัน
ทุกคนครับจุดนี้ก็คือจุดที่ส่งตัวเจ้าเมืองนคร ให้กับพระยาจักรีหมุด พระยาจักรีหมุดนะครับได้รับคำสั่งจากพระเจ้าตาก ให้มาจับตัวเจ้าเมืองนครเนื่องจากหลบหนีมาทางปัตตานีนะครับก็เลยได้จับตัวมาจับตัวเพื่อจะส่งตัวไปให้ทางการนะครับจุดนี้ก็ถือเป็นจุดรับตัว เจ้าเมืองนคร นะครับแล้วก็มีการสลักชื่อไว้นะครับ เป็นภาษามาลายูและ ภาษาไทย ซึ่งภาษาไทยตัวด้านหลังนะครับเขียนตัวหนังสือไทยนะครับว่าเจ้าตาก รายละเอียดนะครับหินก้อนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับ แล้วใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าสถานที่อย่างนี้นะครับมันน่าจะถูกทิ้งรกร้างแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแต่มันคือเรื่องเล่าของชาวบ้านที่เล่ากันปากต่อปากนะครับก็เลยมีเรื่องเล่าบอกกันว่าจุดนี้คือจุดส่งตัว นะครับเจ้าเมืองนครให้กับ พญาพญาจักรีนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันครับ ที่นี่
นี่แต่ละจุด
ถึงที่นี่จุดนี้เป็นจุดที่ว่า ทำสัญญา
ตรงนี้นั้นตรงนี้นั้น
ตัวตัวตัวหนังสือเขียนว่าปือ
ตรงนี้นั้น สมัยพระเจ้าตากนะครับแต่ว่าพระเจ้าตากส่งพระยาจักรีมุตกับเอ่ออีกท่านหนึ่งลงมา ส่งส่งกองทหารส่วนส่วนหนึ่งมาเจรจากับปัตตานีปัตตานีช่วงนั้นปกครองโดยสุลต่านมูฮัมหมัดดูวาหรือว่าสุลต่านมูฮัมหมัดชา
ครับ ครับ
ปกครองปัตตานี ก็ ช่วงนั้นนั้นเขาจะ ทางทางกรุงธนบุรีเขาต้องการพญานครเพราะว่าพญานครนั้นแต่หลบหนีมาอยู่ฝั่งปัตตานี
ครับ อ๋อ
ก็พระเจ้าตากต้องการตัว
ให้ส่งตัว
ให้ส่งตัวหลบ อา
พญานครกันลบไป
ครับถึงกับเขา ตรงนี้นั่นคือว่าเป็นจุดแต่ว่าเขาเจรจากัน
ครับ
ถวายคำสัตยาบันกันโดยแต่ว่ามีหินแต่ว่าเขาจารึกเอาไว้ว่าคือว่าตรงนี้นั่นคือเป็น สถานที่หนึ่งในสมัยนั้นนั้นที่เขาใช้เป็นสถานที่
หินหินจารึกนี้ก็ทำสัญญากันได้ขนาดนั้นเนาะ
ครับ ครับ ถวายสัตยาบัน
ข้อข้อความนี้พ่อพ่อจะแก้ออกมาได้ไหมครับว่าเขียนว่าปือ
อืม ถ้าวันนี้อดีตคนแก่บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งตะหนึ่งนั้นมันเป็นภาษาภาษายาวี
อ่า
ตะหนึ่งนั้นมันเป็นภาษาภาษาไทย
อ่า
คือว่าถ้าว่าอ่านได้นะคือว่า เอ่อมูฮัมหมัดชาคุณตามูฮัมหมัดชากับ ชาวตากแต่ว่าแต่ว่ามันมันไม่ค่อยชัดเลยครับหลักฐานมัน
ครับ
มันค่อยจางค่อยจางไปนะมัน
อืม
นอกจากว่าเราต้องมาแกะอีกที่หนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเห็นอยู่ก็คือว่า มาเห็นตอนหลังอย่างเดียวแต่ว่าแค่ว่าเจ้าตากแต่ว่าได้ได้ชัดนะคำว่าเจ้าตาก แต่ว่าคำนั้นมันไม่ค่อยชัดแล้วแต่ว่าสมัยก่อนนั้นยังชัดอยู่เลยนะแต่ว่า พอช่วงหลังๆนั่นๆครับตกฝนตกอะไรมันก็เลย
พอนานๆมันตก ฝนตกอะไรมั้งอะเนาะ
หลบค่อยๆหลบค่อยๆจาง